วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุม
สัมมนาคณะกรรมการชุมชน ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พร้อมด้วย ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายยิ่งยศ อ่ำประไพ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอภิสิทธิ์ จรดล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายชนะพัฒน์ เกษตรเจริญกิจ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้ามามีส่วนร่วมในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา และรักษาประโยชน์สาธารณะในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี